ชนชาวไทย ขณะนี้ พี่จินอยู่ด้านหน้า วัดราชนัดดานะครับ ฝั่งทางโน้นจะเป็น กำแพงพระนครนะครับ กำแพงพระนคร เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้คือกำแพงพระนคร ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับที่ไม่ได้รื้อออกหมด ต่อเชื่อมไปยัง ป้อมพระสุเมรุนะครับ ฝั่งทางนี้คือ วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับ วันนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ฝนเพิ่ง หยุดเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่า พี่จินก็ตั้งใจว่าจะมาถ่ายทอดสด ในส่วนของโลหะปราสาทนะครับ เพราะว่ามาช่วงเย็นๆ ผู้คนจะน้อยนะครับ ฝั่งทางโน้นคือเป็นกำแพงพระนครนะครับ ให้ดูบรรยากาศของกำแพงพระนคร เข้ามาตรงนี้คือ เป็นในส่วนของวัดราชนัดดานะครับ พระอุโบสถ นะครับพระอุโบสถของวัดราชนัดดา นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูด้านหน้าที่เป็น โลหะปราสาทนะครับตอนนี้ไปดู มุมฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็น กำแพงพระนคร ส่วนใหญ่แล้ว
มันกะว่าอยู่เวียแต่ไม่ทันทักที่
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทยหลายท่านนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า กำแพงพระนคร ยังเหลืออยู่นะครับ อยู่เชื่อมกับป้อมพระสุเมรุนะครับ ยังรื้อออกไม่หมดนะครับเป็นโบราณสถานของชาติแล้ว อยู่ติดกับถนน ราชดำเนินกลางนะครับ ฝั่งทางโน้นคือแนวกำแพงพระนครนะครับ ข้ามถนนไปทางโน้น มันไม่มีที่เดินนะครับก็เลยต้องเดิน ถนนฝั่งทางวัดราชนัดดานะครับอันนี้คือ วัดราชนัดดานะครับ เข้าไปดูบรรยากาศ นิดนึงได้นะครับ ถ้าโลหะปราสาทต้องไปด้านหน้านะครับถึงจะเห็นอันนี้มองเห็นโลหะปราสาทนิดนึง วัดราชนัดดานะครับ มาดูต่อตรงส่วนของกำแพงพระนครนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับวัดราชนัดดานะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณเกือบๆจะ1 กิโลเมตรนะครับ ที่ยังไม่ได้รื้อนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น สมบัติของชาติแล้วนะครับเป็น โบราณสถานของชาติ ป้อมพระสุเมรุเป็นป้อมปืน ที่สร้างขึ้นมาในช่วง ต้นกรุง รัตนโกสินทร์นะครับ ในช่วงที่ก่อตั้งอาณาจักร รัตนโกสินทร์ใหม่ๆในสมัย รัชกาลที่ 1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราชนะครับฝั่งทางโน้นจะเป็น ป้อมพระสุเมรุนะครับมันบังต้นไม้อยู่ ยังมองไม่เห็นตัวป้อมนะครับ อันนี้มองเห็นแล้วครับสวยนะครับ มองเห็นตัวป้อม ชัดเจนแล้วครับ มองเห็นตัวป้อมแล้วนะครับ ก็อยู่หัวมุม ถนนราชดำเนินกลางนะครับ เป็นป้อมปืนโบราณนะครับ สมัยนั้นก็จ้าง ฝรั่งนะครับมาเป็น ผู้บัญชาการป้อมแล้วก็มีทหารฝรั่งประจำป้อมนะครับ ฝั่งทางโน้นคือ ถนนราชดำเนินกลางนะครับ ตรงนี้มา ทางด้านหน้านะครับ ยังไม่ปิดนะครับยังเข้ามาชมได้ ก็วันนี้ฝนตกนะครับผู้คนก็น้อย ก็มีเสียงพระ ทำวัดนะครับวัดเด่นอันนี้เป็น ลานเจษฎามหาบดินทร์นะครับ ก็ ดูไอเดียรอบๆนะครับ ดูหน้าพี่จินหน่อยนะครับ วันนี้ฝนตกก็ผมเสียทรงเลยนะครับ อันนี้คือเป็น ลานเจษฎาบดินทร์นะครับ เป็นพระบรม ราชานุสาวรีย์ของ รัชกาลที่ 3นะครับ พระบาทสมเด็จพระ นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อันนี้คือ เป็น อนุสาวรีย์ของ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3และฝั่งทางโน้นนะครับก็คืออุโบสถ ของวัดราชนัดดารามวรมหาวิหารนะครับ และที่เห็นสวยๆ ก็คือโลหะปราสาทนะครับ โลหะปราสาท เมื่อกี้เข้าไปทางโน้นมองไม่เห็นนะครับมาด้านหน้าฝั่งราชดำเนินกลางก็จะเห็น โลหะปราสาทปัจจุบันในโลกนี้ จะเหลืออยู่เพียง2แห่งนะครับ ก็คือแห่งที่1อยู่ที่ ประเทศอินเดียนะครับ แห่งที่2ก็คืออยู่ที่ ราชอาณาจักรไทย Kingdom of Thailand ของพวกเรานี่แหละครับ ถอดรูปแบบมาจากอินเดียเลยนะครับ โลหะปราสาท สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นพระที่นั่งนะครับ ก็สวยงามนะครับ พระที่นั่ง ห้ามขึ้นไปนะครับ มีป้ายห้ามเป็นภาษาไทย แล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับ แอเรียทางฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็น ถนนราชดำเนินกลาง อันนี้คือเป็นสวนหย่อมปกติจะมีผู้คนมีคนไทยแล้วก็ ฝรั่งนะครับ ชาวต่างชาติมาถ่ายรูปใน ลาน มหาเจษฎาบดินทร์นะครับ แต่วันนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ก็ทำให้ผู้คนหายไปนะครับ ก็ฝนมันตกมานะครับกรมอุตุพยากรณ์บอกว่า ตกประมาณบ่ายๆนะครับพี่จินก็ไม่ได้ถือร่มมานะ เพราะว่ากรมอุตุ ประมาณการว่าบ่ายโมง แต่ตกมาจริงๆก็คือช่วง6 โมงกว่าๆนะครับ เกือบจะ1 ทุ่มนะครับ แสดงว่าพยากรณ์ไม่ค่อยตรง ถ้าเป็นในสมัยของท่านอธิบดีสมิทธรรมสโรธก็คือ พยากรณ์ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ สมัยนั้น ที่มีเชื้อสายอินเดียนะครับ คนไทยเชื้อสายอินเดีย ดร.สมิทธรรมสโรธ นะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศของ โลหะปราสาทนะครับ ไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าพระท่านกำลังทำวัดเย็นอยู่นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ อนุสาวรีย์ รัชกาลที่ 3นะครับ ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง ของกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่า มันใกล้กับถนนข้าวสารนะครับ ก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ ฝรั่งและชาวต่างชาติมาถ่ายรูปมา ทำ คลิปมาทำคอนเทนต์กันนะครับ ถ้าวันไหนที่ฝนไม่ตกตั้งแต่เช้า ยันกลางคืนนะครับ แต่กลางคืนประมาณน่าจะ 2-3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเขาจะ เอาเชือกกั้นนะครับ ก็ไม่เข้ามานะครับ น่าจะประมาณ3 หรือ 4 ทุ่มนะครับ เขาจะกั้นไว้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กั้นนะครับ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ของกรุงเทพมหานครที่สวยงามนะครับ พี่จินก็จะพยายามหามุมสวยๆนะครับ มุมที่เป็นจุดสำคัญสำคัญทางด้าน ประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีนะครับ มา ไลฟ์สดให้กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้เรามาดู ป้อมพระสุเมรุแบบชัดๆเลยนะครับ นี่เดินมาใกล้ห่างจาก ป้อมพระสุเมรุเพียง ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ถนนฝั่งโน้นมันไม่มีฟุตบาทนะครับ ข้างในทางโน้นก็จะเป็นสวนของป้อมพระสุเมรุนะครับ อันนี้คือป้อมพระสุเมรุนะครับ ก็ต่อเชื่อมด้วยกำแพงพระนครนะครับ แล้วก็ จัดเป็นสวนสาธารณะนะครับ ป้อมพระสุเมรุนะครับ ติดกับหัวมุมถนนราชดำเนินกลางนะครับ นะครับดูหน้าพี่จินบ้างครับตอนนี้ พี่จินอยู่ด้านหน้า ลานมหาเจษฎาบดินทร์นะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้อง ปวงชนชาวไทยแล้วก็ เพื่อนบ้านในฝั่งสปป.ลาวและก็ในเวียดนามด้วยนะครับ สวัสดีครับ